เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันนะครับผมตอนวันนี้นะจะมาแนะนำ TOP10 อันดับนะครับผม LB ประจำเดือนกุมภาพันธ์แบ็กซ้ายสายซิ่งสปีดโคตรไวสายเติมเกมบุกเนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะคัดมาให้แล้ว 10 ตัวละครด้วยกันจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่างที่บอกไปนะครับผมนะตัวไหนที่เรายังไม่เคยใช้เนี่ยจะยังไม่เอามาจัดอันดับนะครับผมทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็กิจทางด้านของที่อัปเดตเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับผมนะมันก็คนเปิดน้อยนะครับผมแล้วก็คนแรกค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่านักเตะเก่งๆอ่ะมันมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะขอข้ามไปก่อนเนาะ เริ่มกันจากอันดับที่1ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเตโอโน1เขากลับมาแล้วครับผมทางด้านของส่วนสูงเอย speed เอยอะไรต่างๆนานาเนี่ยดีครบเครื่องทุกอย่างนะครับผมฝีเท้า 122 การยิง 83 การส่งบอล 99 เลี้ยงบอล 110 ตั้งรับ 106 สภาพร่างกาย 106 ส่วนสูง 184 ลูกกลางอากาศสบายหายห่วงอยู่แล้วเท้าที่ถนัดเป็น 5-3 นะครับผม skill move 4 ดาวหล่อพลังงานมาที่ 5 ดาวตันเนาะ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผมมีตวัดชิ่งด้วยส้นพยายาม เตะลูกขวางสนามมีทุ่มลูกไกลแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลด้วยนะฮะตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วในโหมด Manager นะครับผมเลี้ยงขึ้นไปยิงเองด้วยโคตรโหดนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเกมรับเนาะเตโอเนี่ยสามารถที่จะตัดเข้ามายืนในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผมหรือว่าตำแหน่งCB อะเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนะ ช่วยเกมรับได้ดีด้วยตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แม่งโคตรดีเลยนะครับผมตอนแรกๆผมนึกว่าเตโอเนี่ยมันจะเติมสูงทะเลอร์ทาร่าใช่ไหมแต่พอไปใช้งานจริงนะฮะซื้อมาใช้งานเองรีวิวเองนะครับผมก็เลยรู้นะครับผมว่าเตโอเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเติมสูงทะเลอร์ทาร่าเหมือนตัว gen เก่าๆนะครับผมนะไอตัวเนี้ยสามารถหุบเข้ามานะครับผมช่วยตำแหน่ง CB ได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตำแหน่ง CB ที่มันหลุดตำแหน่งบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไอพวกเฟอร์ดินานด์วีดิตอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าเป็นพวกทางด้านของลูดิเกอร์นะครับผมแล้วก็ลูซิโออะไรพวกนี้ไอพวกที่มันเติมเกมสูงหลุดตำแหน่งบ่อยๆฉีกออกแบ็กบ่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะตัวนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ยกให้เป็นอันดับที่1เลยนะฮะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่2นะครับผมซัมบอต้าอันนี้ผมก็ใช้งานอยู่ปัจจุบันเนาะซัมบอต้าเนี่ยเป็นตัว full icon ของผมเลยแล้วผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะใช้เม็ดส้มอยู่นะครับผมปัจจุบันนี้เนาะไอตัวเนี้ยผมรีวิวตั้งแต่เข้าเกมมาแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยจากเกือบ 4,000 ล้านเนาะตอนนั้นเม็ดส้มมันอยู่ 3,800 กว่า M นี่แหละตอนนี้เหลืออยู่ 3,300M แล้วนะครับผมเพราะว่าเตโอเข้ามานี่แหละซัมบอต้าก็เลยราคาตกลงมาเนาะฝีเท้า 116 การยิง 77 การส่งบอล 104 เลี้ยงบอล 107 ตั้งรับ 110 เลยนะครับผมสภาพร่างกาย 98 ส่วนสูง 181 ถนัด 2 เท้า skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผมแต่ซัมบอต้าเนี่ยดีกว่าเตโอตรงที่ว่าซัมบอต้ามี drive to tackle นะครับผมแล้วก็สามารถจับเล่นในตำแหน่ง RB ได้ด้วย ก็คือซื้อไปตัวเดียวโยกเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมใครที่อยากซื้อไปตัวเดียวแล้วก็สารพัดประโยชน์เนาะเล่นแบ็กซ้ายก็ได้แบ็กขวาก็ได้ซื้อตัวนี้ไปเลย แต่อันเนี้ยเรากำลังพูดถึงตำแหน่ง LB อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่โยกไปฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมจะเอาตำแหน่งนั้นนะฮะเป็นหลักนะครับอ่ะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะ work rate เป็นสูงปานกลางเช่นกันนะฮะมี skill roulette เน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลด้วยซัมบอต้าเนี่ยจะเด่นทางด้านของเกมรับมากกว่าเตโอนะครับผมเพราะว่ามีทางด้านของ drive to tackle หรือว่าเน้น tackle นะครับผมส่วนเตโอเนี่ยจะเน้นเกมบุกมากกว่านะครับผมตอนผมรีวิวเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนเลยเนาะแต่ 2 ตัวนี้นะครับผมนะลูกกลางอากาศสบายใจหายห่วงทั้งคู่ แล้วก็วิ่งไวทั้งคู่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 3 เดวี่ครับผมเดวี่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เอาไว้ไล่หวดพวกเกเรตบงเกเรตเบลวินิซิอุสอะไรพวกนี้ได้ทันเลยนะครับผมเพราะว่าขนาดซัมบอต้าวิ่ง 110 กว่านะยังวิ่งทันเลยนะกองหลังเนาะพวกกองหลังพวกแบ็คเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ speed กองหน้ายังไงกองหลังแม่งวิ่งทันอยู่แล้วนะครับผมนะไม่รู้เป็นทำไมเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะอ่ะทางด้านของเดวี่ตัวนี้ฝีเท้า 120 นะครับผมการยิง 84 ส่งบอล 99 เลี้ยงบอล 111 ตั้งรับ 101 นะสภาพร่างกาย 92 ส่วนสูง 185 สูงกว่าเตโอไป 1 เซนเท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงปานกลางเช่นกันนะครับผมตัวนี้มี roulette แล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามเดวี่เนี่ยเติมเกมสูงอยู่แล้วนะฮะเพราะปกติเนี่ยเขาจะเล่นเป็นตำแหน่งปีกนะครับผมหรือว่าตำแหน่ง LM นั่นเองนะฮะแต่นะครับผมไอตัวการ์ดฤดูหนาวเนี่ยเล่นในตำแหน่งแบ็กนะครับผมเพราะฉะนั้นไอตัวนี้วิ่งไวอยู่แล้วนะครับผมนะเก่งทั้ง manager แล้วก็โหมด Head to Head เช่นกันนะครับ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ 4 เมนดี้ตัวนี้ก็สามารถจับเล่นได้ทั้งตำแหน่ง LB แล้วก็ RB นะถึงแม้ว่าตำแหน่งรองมันจะไม่มี RB แต่ก็สามารถจับไปเล่นได้เพราะว่าตัวนี้ถนัด 2 เท้าเหมือนกับซัมบอต้าเลยนะครับผมฝีเท้า 116 นะครับผมการยิง 71 การส่งบอล 99 เลี้ยงบอล 105 ตั้งรับกับสภาพร่างกาย 100 ส่วนสูง 180 ถนัด 2 เท้า skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตัน work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะพลังแฝงไม่มีนะครับผมคุณสมบัติพิเศษเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนาะแต่ตัวนี้เก่งนะครับผมบอกเลยว่าเก่งเก่งทั้ง manager แล้วก็โหมด Head to Head ด้วยนะลูกกลางอากาศก็หายห่วงนะเพราะว่าทางด้านของแบ็กสูง 180 เนี่ยสามารถโขกนะครับผมบอลทิ้งได้นั่นเองเนาะ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ 5 นะครับผมนะโรเบโตคาร์ลอสผมชอบจำสลับ 2 ตัวโรเบโตคาร์ลอสกับคาร์ลอสโรเบโตชื่อแม่งคล้ายกันนะผมจำสลับตลอดเลยนะครับผม 2 ตัวนี้ ฝีเท้า 114 การยิง 90 การส่งบอล 101 แล้วผมเลี้ยงบอล 103 ตั้งรับ 103 สภาพร่างกาย 95 ส่วนสูง 168 เท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตัน work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะครับผมมี skill knock on ทุ่มลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำฟรีคิกส่งพลังยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อย ข้อเสียของโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยก็คือชอบไปประกบตัวที่สูงสูงนะครับผมนะพอไปประกบตัวที่สูงสูงเสร็จปุ๊บเนี่ยโดนโขกเข้าประตูเอาได้ง่ายๆ อันนี้ก็คือข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลย แต่ทางด้านของลูกเลียดนะครับผมบอกเลยว่า โรเบโตคาร์ลอสเนี่ยโกงเกิน stat นะครับผมนะวิ่งไวเข้าปะทะดี การตั้งรับเนี่ย103ก็จริงนะแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวระดับ top ๆนะครับผมโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยลูกเลียดผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะคล้ายๆกับพวกคานาวาโลเห็นไหมคานาวาโลเนี่ยลูกกลางอากาศอาจจะแย่แต่ลูกเลียดเนี่ยก็คือเก็บเรียบเลยผ่านได้ยากมากถ้าเกิดว่าเจอแผนต่อบอลนะครับผมแล้วมาเจอทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยจะผ่านได้ค่อนข้างที่จะยากแต่ทางด้านของลูกกลางอากาศเนี่ยคือผมไม่ไหวจริงๆแล้วก็ผมไม่ชอบนักเตะที่มันเป็นแบบตัวเตี้ยๆแบ็คที่ตัวเตี้ยๆด้วยนะครับผมเวลาขึ้น rank สูงๆอะ rank ระดับแชมเปี้ยนอะไรประมาณเนี้ยมันจะชอบไปวัดตรงลูกเตะมุมนะครับผมฝั่งตรงข้ามได้เปิดเตะมุมแต่ละครั้งแต่ละทีนี่คือแบบผวาเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับสายต่อบอลพื้นสนามกันละกันนะครับ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่6บาวเด้ครับผมผมลืมบอกไปนะไอตัวนี้ผมก็รีวิวแล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูไปย้อนดูก่อนก็ได้นะฮะสำหรับทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเนาะบาวเด้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ปรับ AI มาใหม่ดีขึ้นเยอะเลยปกติการ์ดเก่าเนี่ย AI มันรู้สึกเออๆนะครับผมนะเหมือนมันเอาการ์ดมาทำขายแล้วก็รอปรับทางด้านของ over เพิ่มขึ้นมาตัวเก่ามันจะ over 103นะครับผมการ์ดเก่านะแต่ว่า speed อะไรต่างๆนานามันก็ดีแหละตัวการ์ดเก่าฝีเท้า116นะครับผมแล้วก็ทางด้านของการตั้งรับมันจะเป็น98เนาะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอย่างละ2หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยนะ AI ทำขึ้นมาได้ดีมากนะครับผมทางด้านของ speed เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆด้วยหลอดพลังงานมัน4ดาวก็จริงนะแต่ไปใช้งานจริงเนี่ยใช้งานได้90นาทีเต็มนะสำหรับบาวเด้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าผมเห็นฝั่งตรงข้ามใช้งานอยู่แล้วก็ในระดับทางด้านของ rank แชมป์นะครับผมนะเจอบ้างปะปายแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยเพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่นิยมนะครับผมนะมันเป็นตัวที่แบบการ์ดไม่สวยอ่ะการ์ดมีผลต่อการใช้งานจริงๆนะบางตัวการ์ดไม่สวยคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้เหมือนวอลเกอร์อะวอลเกอร์การ์ดไม่สวยคนก็ไม่ใช้นะครับผมแต่ทั้งๆที่มันเก่งนะแต่คนก็ไม่ใช้เหมือนกันเพราะว่าการ์ดมันแบบอย่างเงี้ยเนาะ ตัวทางด้านของบาวเด้ฝีเท้า118การยิง55การส่งบอล93เลี้ยงบอล104ตั้งรับ100สภาพร่างกาย84นะครับผมอันนี้คือเสียบอลง่ายมากนะฮะส่วนสูง175ก็พอขุกขิกนะครับผมทางด้านของลูกกลางอากาศก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เนาะสูงพอๆกับทางด้านของกิลมาโดแต่ว่าสูงกว่านะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น54 skill move 3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาว work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผมมี skill แค่ heal chop แค่นั้นเลยเป็น skill ติดตัวเนาะอย่างอื่นก็คือไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านอันดับที่7เนาะก็เป็นนี่เลยครับผมอันดับที่7ผมให้ดิมาโก้นะครับผมนะขออภัยอันดับที่7ผมยกให้เป็นทางด้านของดิมาโก้นะครับผมตัวนี้ฝีเท้า111การยิง85การส่งบอล109เลี้ยงบอล113นะครับผมการตั้งรับมาที่102สภาพร่างกาย96ส่วนสูง174เท้าที่ถนัดเป็น54 skill move 3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงปานกลางดิมาโก้เติมเกมสูงอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะรู้กันเนาะตวัดชิงด้วยส้นนะครับผมฟรีคิกทรงพลังพยายามเตะลูกขวางสนามยิงปั่นโค้งนะฮะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลตัวนี้นะฮะทรงเดียวกันกับโรเบโตคาร์ลอสเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้นักเตะสไตล์เดียวกันกับโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้ไปได้เลยเพราะว่าทางด้านของ AI ทำมาใหม่นะครับผม speed เอยอะไรเอยต่างๆนานาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ราคานี้นะ 1,500M กับ 1,600M นะผมเอาตังค์ไปซื้อโรเบโตคาร์ลอสดีกว่านะครับผมซื้อเม็ดแดงเม็ดส้มไปเลยน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าดีมาโก้เนี่ยมันเข้ามาใหม่ก็จริงนะฮะแต่ทางด้านของ AI ผมว่าเป็นรองทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่8นะฮะกิลมาโดครับผมกิลมาโดตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมซื้อมารีวิวซะด้วยซ้ำนะฮะตัวที่แบบแจกคนจะได้แบบ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะว่าจะแลกมาดีไหมอะเนาะผมก็เลยซื้อนะฮะเม็ดแดงหรือเม็ดส้มผมก็จำไม่ได้นะในช่องของผมลงไว้อยู่ ตัวเนี้ยนะครับผมเติมเกมสูงมากแล้วก็ตัดเกมดีด้วยนะครับผมนะทางด้านของ AI ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะฉลาดมากๆเลยในโหมด Manager ถือว่าตัดบอลดีมากนะฮะฝีเท้า 106 การยิง 93นะผมส่งบอล 112 เลี้ยงบอล 113 นะครับผม การตั้งรับ 97 นะฮะ สภาพร่างกาย 80 การตั้งรับกับสภาพร่างกายอาจจะดูแย่ แต่ไปใช้งานจริงไม่แย่เลย ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับผมนะ ส่วนสูง 171 เท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 4 ดาว รอพลังงานมาที่ 5 ดาวตันนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางเนาะ มีตัวชิงด้วยส้นพยายามเตะลูกขวางสนามนะฮะ ยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็playmaker อย่างที่บอกไปนะครับผมกิลมาโดเนี่ยเติมเกมรุกสูงมากนะครับผม แล้วก็ทางด้านของ AI เนี่ยดีมากๆด้วย ชอบเปิดบอล cross เข้าหัวเพื่อนแล้วก็เพื่อนเนี่ยทำประตูได้บ่อยมากๆเช่นกันนะฮะ แล้วก็ทางด้านของการเตะมุมเนาะจับทางด้านของกิลมาโดไปเปิดเตะมุมได้เลยไอตัวเนี้ยเปิดบอลแม่นมากนะครับผมนะใครยังไม่ลองใช้ก็แนะนำว่าให้ซื้อใช้ดูนะฮะจบกิจกรรมเนี่ยไอตัว TY เนี่ยผมว่าหลาย ๆ ตัวราคาน่าจะขึ้นนะฮะช่วงนี้ช้อนได้รีบช้อนเพราะว่าการ์ดนักเตะเนี่ยยังมีให้เปิดอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ 9 นะครับผมนูโน่ตาวาเลสฮะนูโน่ตาวาเลสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่speed ดีนะครับผมแล้วก็ทางด้านของส่วนสูงก็ได้ด้วย แต่เรื่องของ AI อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผมนะทางด้านของ stat อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันดีก็จริงแต่ AI ในโหมด Manager ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าจะมาเล่นในโหมด Head to Head ถือว่าโอเคนะสำหรับนูโน่ตาวาเลสฝีเท้า 116 นะครับผมการยิง 73 การส่งบอล 94 เลี้ยงบอล 104 ตั้งรับ 94 สภาพร่างกาย 93 ส่วนสูง 183 เท้าที่ถนัดเป็น 54 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้งานได้ 90 นาทีเต็มนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลาง มีตวัดชิ่งด้วยส้นแนวข้างนะครับผม ทุ่มลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามนะครับผมนูโน่ตาวาเลสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เติมเกมสูงนะครับ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ 10เนี่ยยกให้เป็นลิซาลาสุนะฮะสำหรับอันดับสุดท้ายนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เกมรุกนะครับผมดีมากเกมรับก็ถือว่าดีเช่นกันนะสำหรับตัวนี้ ทางด้านของลิซาลาสุนะครับผมทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสนะฮะแล้วก็ไอตัวดีมาโก้กิลมาโดอะไรพวกนี้สไตล์มันจะเดียวกันนะครับผมนะสไตล์คล้ายๆกันเลย เป็นนักเตะตัวเล็กตัดบอลลูกเลียดเนี่ยได้ดีนะครับผมแต่จะเสียทางด้านของลูกกลางอากาศนะฮะ ฝีเท้า 103 การยิง 66 การส่งบอล 94 นะครับผมเลี้ยงบอล 101 การตั้งรับเนี่ยมาที่ 109 เลยนะครับผมนะสภาพร่างกาย 105 ส่วนสูง 169 เท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 3 ดาวเนาะหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะมี skill roulette เน้น tackle นะครับผมแล้วก็มีส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำด้วยนะฮะเป็นแบ็คที่เน้นเกมรับนะครับผมนะจัดจ๋าเลยนะฮะแผนต่อบอลนะเจอไอ้พวกนี้เข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าตายนะครับผมนะเพราะว่าลูกเลียดเนี่ยคือแบบเก็บเรียบมากนะครับผมนะแต่ว่าจะมีทางด้านของข้อเสียก็ที่ลูกกลางอากาศนั่นแหละนะฮะที่จะเห็นได้บ่อยเนาะ Rank ระดับแชมป์เนี่ยมันจะเจาะกันยากมากคนดูนะครับผมนะผมบอกเลย rank ระดับแชมป์เนี่ยเจาะกันยากมากมันจะไปวัดกันจริงๆอ่ะก็คือลูกเตะมุมแล้วก็ลูกโยนนะครับผมนะบางครั้งบางทีเนี่ยก็คือแบบเล่นดีมาทั้งเกมเลยนะเกือบจะชนะละช่วงนาทีสุดท้ายนาทีบาปอะนาทีที่78นาทีที่แบบ87 89 88 89อะไรประมาณเนี้ยมันชอบเสียเตะมุมแล้วพอเสียเตะมุมปุ๊บเนี่ยถ้าแบ็คเรานะตัวเตี้ยๆนะผมบอกเลยว่าจบนะครับผมนะอันนี้ต้องไปลองเองนะครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะชอบตำแหน่งไหนนะครับผมก็อย่าลืมไปซื้อตำแหน่งนั้นมาใช้งานกันด้วยชอบตัวสูงก็ไปซื้อตัวสูงชอบตัวเตี้ย ตัดบอลลูกเลียดเนาะแผนต่อบอลอะไรประมาณนี้นะฮะตัดแผนต่อบอลก็ไปซื้อไอ้ตัวเล็กๆนะครับผมไอ้พวกนั้นอาจจะใช้งานได้ดีนะครับผมเวลาแบบแผนต่อบอลเร็วมาเจอพวกนี้มาตายแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะอุ่นใจก็แนะนำให้ซื้อนักเตะสูง180ขึ้นไปอ่ะอุ่นใจกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม